ทุกคนลูกศิษย์ครูหนิงคนนี้สวยมาก อยากเห็นหรือยัง บอกได้เลยว่าระดับแบบมงลงหนึ่งสองสามแต่แลนโอ้ my god
สวัสดีค่ะ The Magic Academy ยินดีต้อนรับค่ะ
สักเอ๊ะจะติดต่อได้ยังไงนะ ถ้าอยากไปรับบริการนะคะ
อ่า ยังไม่ได้มีเพจเลย
ยังไม่ได้มีเพจเลยโอ้ยทุกคนรอ
มาได้ที่ฝางนะคะอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่นะคะสลิปซาลอนค่ะ
อ่า อ่า สลิปซาลอน ถ้าเกิดว่าหาชื่อร้านอ่าไม่เจอนะคะ ให้คุณพิมพ์คำว่าร้านนางฟ้านะคะ แล้วปักหมุดไปเลยนะคะ ที่อำเภอฝางแล้วเจอแน่นอนค่ะ ชื่ออะไรคะ ยังไม่มีชื่อด้วยอ่ะโอเคค่ะ
หมายถึงยังไม่มีชื่อ ช่วยกันคิดให้หน่อยนะคะ ชื่อนิกกี้ค่ะ
<laughs> นิกกี้นะคะ
เรียนคลีนหน้านวดหน้านวดหลัง
อือหือ
นวดสะบัก นวดไหล่
อืม ฝีมือดีมากพริ้วมาก
เมื่อวานใช่ค่ะ เมื่อวานเรียนนวดศีรษะสปาสไตล์เวียดนามค่ะ
สไตล์เวียดนามชอบไหม
ชอบมาก
นวดแบบ
เพลิน
เป็นยังถึงไหม
ถึงค่ะ
อืม
แบบไมเกรนหนูหายเลย
<laughs>